สวัสดีจ้า เจเน็ตเขียวจ้า วันนี้ฉันอยู่ไร่อีเจ้ยที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่อำเภอแก้งสนามนางจ้ะติดติดกับจังหวัดชัยภูมิประมาณ20กว่ากิโล พูดติดติดคัดคัดวันนี้นำเสนอไร่อีเจ้ยจ้ะ ปลูกไว้เยอะมากมะพร้าวมะลิ สักทองข้างนอกข้างในกล้วยโอ้ยผลไม้ทั้งนั้นเลยคาเฟ่ผลไม้ในอนาคตจ้ะ ภาษาไทยภาษาโคราชนะคะก็ขอ ฝากไร่อีเจยไว้ด้วยอีกสัก2 ปีได้กินแท้ๆล่ะเดี๋ยวจะพาชมนะจ๊ะมามามา เดี๋ยวยีพาชมรอบไร่ อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะรอบๆเลยครับรถดูรอบหนึ่งเต็มๆเลยจ้า นี่เราก็ทำเป็นร่องๆจ้ะ มะพร้าวมะพร้าวนี่มะพร้าวน้ำหอม ในน้ำก็มีปลาเด้อ เป็นล็อกๆ6 ต้นจ้ะ ช่วงแรกๆทำเราก็ลงแฝกไว้ทุกจุดเลยเพื่อกันดินทลาย แต่ก็ทลายจ้ะ ทลายเป็นช่วงๆบ่ แฝกก็คุมดินอยู่ทำให้ดินเหนียวขึ้น จ้ะ รอบบึงใหญ่ อันนี้กับคนงานในไร่เราจ้า สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
คนงานในไร่ค่ะพ่อใหญ่แจ็คนะคะ
ทำทุกตำแหน่ง
ทุกตำแหน่งค่ะ โปรดิว <laughs> คนงาน นี่ก็คือมะขามยักษ์นะจ๊ะ
อีก5 ปีถึงจะยักษ์
อีก5 ปีถึงจะยักษ์ ตรงกลางกึ่งกลางไร่ก็จะเป็นไผ่ ขวางอยู่
ออกดอกแล้วเนี่ยต้มไก่ก็
ฉีดจุลินทรีย์จ้า ขอบบึงใหญ่ก็
ไร่เราไม่มีเคมี
จะเป็นมะพร้าวไร่เราจะเป็นจุลินทรีย์ล้วนๆจ้ะ นี่ หลานชายน้องนิดกำลังตัดหญ้าอยู่จ้า นี่มะม่วงมะยม ฝั่งนู้นก็มะขาม ตรงกลางไร่ ข้างล่างนี่จะเป็น หมักเม่า ไผ่ แล้วก็ห่างกันอย่างละ4 เมตรจาก4 เมตร4 เมตรต้นหนึ่ง4 เมตรต้นหนึ่ง คละคละกันไป ฝั่งนี้เราจะเว้นไว้ประมาณ ไร่2 ไร่ เอาไว้ทำ กระโจมสำหรับปลูกผัก พืชผักสวนครัว ในอนาคตข้างหน้าหรือเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว ใครจะมาดูใครจะมาเรียนรู้ได้เลยนะจ๊ะแต่ขอ รอต้นไม้โตๆมาเลย พาน้ำหอม แล้วก็ลงเป็นน้ำหยดแบบ เป็นขวด หมุนเอา เติมน้ำเอาจ้า กล้วยรอบไร่ ที่เห็นเป็นพุ่มๆคือตะไคร้จ้า กำลังโตเลย จ้า เป็นล็อก3ล็อกเหมือนกันกับฝั่งโน้นจ้า